3 6 9 แต่ใน 369 มันมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่เพิ่ม HDL ในร่างกายได้อย่างดี คืออะไรครับ
คาเรนกู
สาม
โอเมก้าไหน
โอเมก้าสาม
ถูกต้องครับโอเมก้า 3
น้ำตาล
โอเมก้า 3 นะครับ เป็นโอเมก้าเดียวที่ช่วยเพิ่มไขมัน HDL ในร่างกายของเรา และคุณอย่าลืมนะครับ ในเมื่อเรารู้ว่ามันเพิ่มไขมันแล้ว เฮ้ย โอเมก้า 3 เราเป็นน้ำมันปลาจากไหนครับ
ทะเลลึก
นอร์เวย์อีก โอ้โห ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพ ดังนั้นไขมัน HDL ในร่างกายเราจึงสามารถเพิ่มขึ้นได้ดีด้วยและยังไปลด LDL นะครับ โอเมก้าถูกครับ เป็นตัวเพิ่มไขมัน HDL แต่มันคือโอเมก้า 3 6 กับ 9 ไม่ใช่ตัวเพิ่มไขมัน HDL นะครับ นะฮะ แต่ 6 กับ 9 เป็นตัวเสริมการทำงานของโอเมก้า 3 หรือน้ำมันปลาจากนอร์เวย์ นะครับ ผมเคยบอกแล้วว่าน้ำมันปลาโอเมก้า 3 ของเรานั้น สกัดจากปลาประมาณอยู่ 3-4 ชนิดจำได้ไหม สังเกตไหมฮะโอเมก้า 3 เดี๋ยวนี้มีโฆษณาเยอะมาก น้ำมันกุ๊กก็มีโอเมก้า 3 ไอ้นั่นก็มีโอเมก้า 3 แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าโอเมก้า 3 มาจากไหน
ไทย
ถูกไหมฮะ แต่ของเราเอามาจากนอร์เวย์ แต่คำถามแล้วปลาอะไรล่ะ ที่สกัดออกมาเป็นน้ำมันโอเมก้า 3
แซลมอน
อ่ะ เอาที่ผมจำได้นะ
ซาดีนแซลมอน
แซลมอนครับ ถูกต้อง อะไรครับ ปลาซาดีน อ้าว ปลาอะไร ปลาแซลมอนละ
ปลาซาดีนปลากระป๋อง เออ
เฮอร์ลิง
เออ
แล้วก็ปลา อีก2อันผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ปลาแซลมอน ปลาเฮอร์ลิง แล้วก็ ไม่ใช่ปลาซาดีนครับ เป็นชื่อปลาต่างประเทศนั่นแหละ2ตัว นะครับ แต่ main หลักของเราในการสกัดเราใช้ปลาแซลมอน เพราะว่าปลาแซลมอนของเราเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะจากการวิจัย ทั่วโลก ปลาแซลมอนถือว่าเป็นปลาที่ให้น้ำมันปลากับโอเมก้า 3 เยอะมากที่สุด คือปลาแซลมอนนะครับ และปลาแซลมอนเป็นปลาแถวทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หรือว่าทางนอร์เวย์เป็นปลาที่มีคุณภาพมาก ผู้พันพูดถูก ทำไมหมีถึงอยู่หน้าหนาว อยู่อุณหภูมิได้ เพราะหมีมันกินแต่ปลาแซลมอน มันจึงมีไขมันดีในร่างกายเยอะมากนะครับ ถึงบอกว่าหมีแหละเป็นตัวที่เราวิจัยได้ดีที่สุดนะครับ แต่ปลาอื่นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมบอกให้นะอีก2ตัวคืออะไร ไม่ใช่ครับ ผมจำไม่ได้เป็นชื่อ2พยางค์นั่นแหละนะครับ พอดีไปได้ข้อมูลมาจากเภสัชนั่นแหละนะครับ ปลาซาบะ ปลาทูแล้วกันอย่างนั้นนะครับคราวนี้เรารู้แล้วว่านะครับว่าโอเมก้า 3 เราเป็นตัวช่วยเพิ่มไขมัน HDL และเอามาจากแหล่งนอร์เวย์ที่มีการสกัดจากปลาแซลมอนปลาเฮอริงนะครับแต่ของเราขึ้นชื่อว่ามาจากนอร์เวย์มันย่อมเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องของน้ำมันปลาดังนั้น การสะสมของไขมัน LDL มีเยอะไหมมันก็จะน้อยลงเพราะเราจะไปช่วยเพิ่มไขมัน HDL ในร่างกายนี่คือสิ่งอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นวัตถุดิบตัวหลักของเราที่ช่วยเพิ่มไขมัน HDL วันนี้ใครไปตรวจร่างกายมามีไขมันเยอะหรือ HDL เยอะคุณกินซะโอเมก้า 3 กินซะตัวนี้มันจะไปช่วยเพิ่มไขมัน HDL ในร่างกาย นะครับ มีอีกไหมวัตถุดิบของเราที่เพิ่มไขมัน HDL ในร่างกาย มีอีก2ตัวครับ ที่เพิ่มไขมัน HDL ในร่างกายนี่เราควรรู้เลยนะครับ
มีการเซนโต
เพราะเรารู้แค่ว่า369ดูแลผิวพรรณดูแลหัวใจดูแลตับดูแลข้อต่อแต่เรารู้ไหมว่ามันมีผลต่อการผลิตไขมัน HDL แต่มีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มไขมัน HDL ด้วย อยู่ใน
กาเซนโต
กระปุกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไปดีท็อก
ถูกต้องครับไฟบีท็อก ไฟบีท็อกวัตถุดิบตัวไหนที่ช่วยเพิ่มไขมัน HDL ครับ
เดี๋ยวแม่ตอบถูก
ไฟบีท็อก
อาม่า
วัตถุดิบ ใครพูดเมื่อกี้
หางจระเข้นะ
ถูกต้องครับว่านสกัดจากหางจระเข้
เอาแชมพู
โอ้โหมาไม่ใช่มาดิ
ไม่ใช่
แม่รุนเก่งมากโอ้โหตบมือแม่รุนหน่อยครับเก่งจริงๆนี่แม่จดไว้ปะ
อาม่าจำเหมือน
แม่จด ดีมาก
ฟังบ่อยๆเหมือนอาม่า
ดีมากๆครับ
จำได้
นี่แหละว่านหางจระเข้จากการวิจัยนะครับ
ต้องบอกว่า
ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มไขมัน HDL ในร่างกายของเราได้ นะครับมีอยู่ในไฟดีท็อกนี่คืออีกหนึ่งวัตถุดิบของเราที่ช่วยเพิ่ม นะครับช่วยเพิ่มนะครับ อีกตัวหนึ่ง วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มไขมัน HDL
แม่ลุงตอบเร็วได้อีกข้อได้กินแชมพูขวด
เนี่ยคืออะไร
อยู่ในอะไร
โอ้ยพูดเองเลยนะมันไม่ชมผมเลยนะ
อยู่ในสินค้า
อยู่ในสินค้า โอ้ถ้าผมบอกปุ๊บรู้เลย สินค้าราคาแพง
ราคาแพง
ราคามันเกินกว่า 1,500
อีโบรี
มีไม่กี่ตัวหรอก
ต้องพึ่งนะต้องพึ่งนะ
มีไม่กี่ตัวหรอกเกินกว่า 1,500 ของเรามีอะไรบ้าง
ที่มาใช้ไว้
ต้องพึ่ง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ บีโบรีผิวขาวบีโพลี
เรารู้แต่ว่ามันดูแล เดี๋ยวรู้ว่าอ่ะให้เดาก่อน
ดู
อะไรครับ
เออมาแพงก็องุ่น
จะได้ไม่ง่วงนอน
องุ่น
ตัว เก่งมากโอ้โหอีกแล้ว โอ้โหแม่รุ่นวันนี้มายังไงเนี่ย
อะไรเนี่ย
องุ่นแดง
ถูกต้องครับ
แดงไงโชก
โอ้โหแม่รุ่น
ขวดละพันฝ่าก็มีเขาอยู่แหละ
ก็มีในส่วนของอาร์ติโชกกับน้ำชาลุแต่ชาลุเราพูดถึงแล้วนะครับเราพูดถึงอาร์ติโชก
หมูแดงจากอะไร
น้ำองุ่นแดงในอาร์ติโชกนะครับเรารู้แค่ว่ามันช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจ แต่ผลทางอ้อมมันเข้าไปช่วยผลิตไขมัน HDL ในร่างกายด้วย ช่วยไปเร่งการสร้างไขมัน HDL ในร่างกาย นี่คือองุ่นแดงและยิ่งเป็นองุ่นแดงแบบเข้มข้น 3,000 มิลลิกรัม โอ้ เพิ่มขึ้นได้ชัวร์ นะครับถึงบอกว่าวันนี้เรามีอยู่3ตัวนะครับมีอาร์ติโชก369 Q10 และไฟบิท็อกที่ช่วยเพิ่มเรื่องของไขมัน HDL และลด LDL แต่ถ้าเราอยากกินแบบตรงเป๊ะฟันธงเลย
369
369 ครับน้ำมันปลาจากนอร์เวย์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและมีคุณค่าที่สุดในการเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกาย
สมมุติว่าเรากินกล้วยแขกวันนี้เช้าแล้วเรากิน369มันจะช่วยล้างไปเลยได้ไหม
1ขึ้นอยู่กับปริมาณที่กิน
อยากกินกล้วยแขก
2ขึ้นอยู่กับ LDL ในร่างกายว่าคุณมีการสะสมมากน้อยแค่ไหน นะครับจะถามว่าถ้ารู้เราจะลด LDL เรากินอาหารเสริมเพื่อลดแต่คุณกินไอ้นี่เพื่อเพิ่มมัน balance กันปุ๊บ มันมีอะไรนะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น กินไปก็ไร้ผล นะครับแต่ถามว่าถ้าไม่กินเลยล่ะดีไหมของทอดๆมันก็ดีมันก็ดีแต่ถามว่าหลีกเลี่ยงในทุกวันนี้มันหลีกเลี่ยงได้ยาก ต้องบอกกันว่าหลีกเลี่ยงได้ยากมากแต่ถามว่าเรากินพวกนี้ได้ไหมเรากินได้เราป้อนใส่ปากได้ เราซื้อมันได้เพื่อเอาไปลดไขมัน LDL ที่มีอยู่ในร่างกาย
นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก
แต่คราวนี้สำหรับคนคอเหล้าผมไม่ได้สนับสนุนให้แค่กินเหล้ากันนะครับ เมื่อวานที่ดูคลิปของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์คุณรู้ไหมว่าเหล้า มีส่วนช่วยในการเพิ่ม HDL
ช่วย
เอาไวน์
เหล้านะครับเหล้าเนี่ยพวกแอลกอฮอล์เนี่ย มีส่วนช่วยเพิ่ม HDL แต่ มันต้องกินในปริมาณที่เขาได้วิจัยมาแล้วและกำหนดมาแล้วต่อวัน
เพราะอะไรดีเหรอ
แอลกอฮอล์ครับที่เป็นเหล้าใช่จะต้องกินอย่างน้อยวันละ
แอลกอฮอล์เหรอ
จุดๆถึงจะได้ถูกต้องเป็นเป๊กนะครับถึงจะเพิ่ม HDL กินมากกว่านั้นไม่เพิ่มเป็นผลเสีย
ชื่อเหล้าเลยหรือยังไง
ทั่วไป
ทั่วไป
ที่ผมดูในคลิปก็บอกเป็นเหล้าครับถ้าเรากินพวกเหล้าหรือพวกสุราที่มีแอลกอฮอล์นะ สารแอลกอฮอล์พวกนี้เนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นเรื่องการสร้างไขมัน HDL แต่ต้องกินอย่างน้อยวันละ
ไม่เกิน
ไม่เกินนะฮะไม่เกินนะ
สาม
2 เป๊ก
เป๊กคือกี่มิลลิ
เป็น
เป๊กเหมือนกับเป๊กอาร์ติโชกเราอ่ะคล้ายๆเป๊กเล็กกันแป๊บเป๊กเล็กอ่ะ
ก็เอาไปโชคอะ
ประโยชน์
30ไม่เกิน50มิลลิ
ก็ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้น
สองเป๊ก
วันละนะฮะไม่เกิน2เป๊กแอลกอฮอล์ตรงนี้แหละจะเป็นตัวช่วยสร้างกระตุ้นหรือให้กระตุ้นเซลล์เนี่ยไปสร้างตัวไขมัน HDL
ดีเลย
แต่ถ้ากินเกิน2เป๊ก
ซื้อไปกินนะ
เมา
เมา ตับพัง
เป็นอันตรายด้วย
ตับ
มาเหมือนคนแต่กลับเหมือน
หมา
หมา
ตับแข็ง
กลายเป็นไม่ใช่เพิ่มไขมัน HDL แล้วกลายเป็นตับแข็งแทน นะครับแต่ไม่ใช่ว่ากิน2เป๊กเสร็จปุ๊บ
น้องเต่ามา
อะไรต่อ
สองไปนี่น้องเต่า
กินสองเป๊กเสร็จ
กิน2เป๊กเสร็จปุ๊บ
กินอะไรติดโชว์
ก็จะได้ HDL ไง
คารวะแฮปปี้ กิน369
นั่นนะครับถ้ากิน2เป๊กเสร็จปุ๊บคุณกินพวก369หรือกินพวกองุ่นแดงเนี่ยมันก็ยิ่งช่วยเพิ่มเข้าไปใหญ่ นะครับแต่อย่าเกิน2เป๊กต่อวันนะครับและถามว่าคนกินเหล้า
คำว่าเป๊กนี่คือเข้มข้นใช่ไหม
ก็เพียวๆครับ
ไม่ต้องผสม โซดา
เป๊กหนึ่งเอาน้ำแข็งใส่สักก้อนหนึ่งโซดาใส่หน่อยนึง
เออ
ไม่ใช่ครับเป๊กเพียวๆ
เดี๋ยวเดียว
on the rock อ่ะเพียวๆแต่ไม่เกิน2เป๊กนะครับ
เดี๋ยวติดแล้วก็กินมาก
ไม่เมา
ไม่เกิน2เป๊ก
ขนาดนี้อ่ะ
ไม่เมาลงไป
อาม่าไม่ใช่เป๊กแล้ว
ช่วยอาทิโชคไง
ไม่อย่างนี้ถ้าเรากินบรันดีอ่ะบรันดีก็มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ
อ๋อช่วยช่วงนี้อ่ะ
ใช่ครับ
มันมีคุณภาพหน่อยหนึ่ง
อันนั้นก็ได้เหมือนกันครับก็ขึ้นอยู่กับคน
ก็น่าจะ
กระเป๋าตังค์แหละ นะครับแต่ถามว่ามันเป็นความรู้อย่างหนึ่งครับว่าเรากินแต่แอลกอฮอล์ เรารู้แต่ว่ามีโทษแต่มันก็มีข้อดีของมันแต่ต้องไม่เกิน2เป๊กแต่ผมถามว่าทุกนี้มีใครกิน2เป๊กมาไม่ ถ้าจะหมดขวดซื้อใหม่หมดขวดซื้อใหม่ อันนั้นไม่ได้2เป๊กแล้วอันนั้นกลม นะฮะถามว่ากินแค่2เป๊กมันช่วยดีนะครับคุณกิน2เป๊กต่อวันปุ๊บผมไม่ได้สอนให้คุณกินเหล้านะแต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการสร้างและกิน369กินไฟเบอร์ท็อกกินองุ่นแดงของเราด้วยรับรอง HDL คุณจะเพิ่มขึ้น
สมมุติว่าเรากินก่อนจะนอนนะ
ครับ
เรากินบรันดีสักเป๊กหนึ่งคือเท่ากับไอเนี่ยอาร์ติโชก
ครับ อาร์ติโชก
ใกล้อาร์ติโชกอีกเป๊กหนึ่งแล้วนอนไปเลย
คำถามอาจารย์
จะมีอะไรฤทธิ์เพิ่มไหม
ระหว่างบรั่นดี2เป๊กเป๊กหนึ่งนะ
เป๊กเดียว
กับอาร์ติโชกอีกเป๊กหนึ่งควรกินอะไรก่อน
อาร์ติโชก
กินอาร์ติโชกก่อน
กินเหล้าก่อน
เอา
กินอาร์ติโชกไปอย่าง
เมาก่อนนะ
อาร์ติโชกทีหลัง
ผมเคยบอกแล้วว่า องุ่นแดง
เสริม
มันมีฤทธิ์เกี่ยวเรื่องของเลือดด้วย
กินทีหลัง
ถ้าเรากินก่อนกิน
เมาเพิ่ม
ต้องกินเหล้าก่อน
แอลกอฮอล์ แล้วเราจะ
กินทีหลัง
เมาเพิ่ม
เมา
เมาเพิ่ม ดังนั้นเราจึงต้องกินไอโชกปิดท้ายครับทุกๆครั้งถ้าคุณคิดคุณจะนอน4 ทุ่มนะคุณกินไอ้นี่สักเป๊กหนึ่งก็ได้ก่อนนอนเหล้าอ่ะแอลกอฮอล์นะครับสักเป๊กหนึ่งประมาณ เป๊กหนึ่งเสร็จปุ๊บผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะคุณค่อยกินไอโชกก่อนนอนทีเดียวเลย
มันจะช่วยไม่ได้
หลับสบายเลยหลับเสริมกันเลย
เราต้องไป
ใช่
ว่างั้น
ดีมาก
เพราะว่าอะไรครับหนึ่งผมเคยบอกแล้วว่าไอโชคเป็นตัวช่วยลดการย่อยสลายแอลกอฮอล์ในเลือด ถ้าคุณกินไอโชคก่อนและแอลกอฮอล์ตาม มันจะย่อยยังไงแต่เกิดคุณกินแอลกอฮอล์ผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งถูกไหมฮะอยู่ในกระแสเลือดแล้ววิ่งเข้าสู่ตับแล้วไปเริ่มกระตุ้นการสร้าง HDL แล้วคุณกินไอโชคเข้าไปอีก
ยิ่งเสริมใหญ่เลย
แอลกอฮอล์ที่สะสมอยู่มันก็ ย่อยได้น้อยลงถูกไหมฮะการทำงานการสร้างไขมันในชั่วโมงหนึ่งมันก็กำลังเริ่มสร้างอยู่แต่แอลกอฮอล์ที่สะสมตกค้างอยู่เนี่ยมันก็ยังมีอยู่แต่เราก็กินตัวอาร์ติโชกเข้าไปเพื่อที่ไปย่อยให้มันออกมา มันถึงเป็นขั้นตอนในการกินนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองข้ามกับกันเราไปกินไอโชกก่อนปุ๊บซึ่งมีองุ่นแดงเป็น main หลัก แล้วกินแอลกอฮอล์ตามก่อนนอนไม่พูดถึงครับ
เมา
เมา นะครับจะเมาเอานะครับแนะนำว่าให้กินแอลกอฮอล์ก่อนสักหนึ่งเป๊ก
นี่ก็แก้เมาได้สิเวลาเมาเมากรอกเข้าไปเป๊กหนึ่ง
แอลกอฮอล์อ่ะใช่แอลกอฮอล์ตัวอาร์ติโชกช่วยลดแอลกอฮอล์แต่ไม่ได้ช่วยหายเมา ผมเคยบอกแล้วแหมไม่ใช่กินสักกลมหนึ่งปุ๊บอาร์ติโชกวางอยู่ข้างสดสดฉันหายเมาไม่มีมา มันไม่ได้หายเมาแต่มันแค่ช่วยลดแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด แค่นั้นเอง นะครับเพราะอะไรเพราะว่าตับมันย่อยที่ดีขึ้น นะครับมันต้องมีวิธีกินนะ อาหารเสริมดีก็จริงแต่มันต้องมีวิธีกิน นะครับ โอเควันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าสินค้าของเราตัวไหนบ้างที่ช่วยเพิ่มไขมัน HDL คุณอย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับคนเรากินอาหารเสริมทุกวันนี้มองแต่ว่าป้องกันโรคป้องกันโรคแต่สิ่งที่ดีอย่างไขมัน HDL เรามองข้ามกันไป เรามองแต่คอเลสเตอรอลเรามองแต่ไตรกลีเซอไรด์เราไม่เคยมอง LDL เราไม่เคยมอง HDL นอกจากเราตรวจร่างกายถามว่าทุกวันนี้เรามีความเสี่ยงไหมเสี่ยงสูงมากเพราะทุกคนกินกับข้าวคุณกินของทอดคุณกินของผัดทั้งหมดอย่างคุณกินของปิ้งย่างทั้งหมด นะครับเฟรนช์ฟรายตัวดีเลย